สำหรับอัญมณีหรือพลอยที่เหมาะสมกับคนที่เกิดเดือนมีนาคมนี้ จะต้องเป็นอะความารีน เป็นพลอยสีฟ้าน้ำทะเล และเป็นพลอยที่อยู่ในตระกูลแบริล อะความารีนเป็นพลอยที่เป็นตัวแทนแห่งน้ำทะเลที่มีสีสันสดใสสวยงาม ซึ่งความเชื่อในการสวมใส่พลอยอะความารีนนี้ ซึ่งพลอยชนิดนี้ถือว่าเป็นพลอยประจำเดือนเกิดของคนที่เกิดเดือนมีนาคม เป็นสัญลักษณ์ของธาตุน้ำ อะความารีนเป็นตัวแทนของความสงบเยือกเย็น และช่วยคุ้มครองเมื่อเดินทางในทะเล อะความารีนเป็นพลอยสีฟ้าสดใส ช่วยให้ผู้สวมใส่รู้สึกเย็นสบาย มีพลังของอัญมณีในการขจัดความวุ่นวายภายในจิตใจ นอกจากนี้ยังเป็นอัญมณีแห่งความอ่อนโยน ความใส่ใจของผู้ให้ถึงผู้รับ ทำให้อะความารีนได้รับความนิยมเป็นเครื่องประดับของขวัญในเทศกาลต่างๆ นอกจากนี้แล้ว อะความารีนยังมีความหมายสื่อถึงความสุข ความเข้าใจ และความอ่อนเยาว์อันเป็นนิรันดร์อีกด้วย เพราะอะความารีนเป็นตัวแทนของท้องทะเล จึงถูกนำไปเกี่ยวโยงกับเทพเนปจูน เทพเจ้าแห่งท้องทะเล ซึ่งเป็นผู้คุ้มครอง ดังนั้นพลอยที่เข้ากันได้ดีจะต้องเป็นพลอยสีโทนเย็น ซึ่งอะความารีนนี้จึงถือว่าเป็นพลอยและอัญมณีที่มีความโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดเดือนมีนาคมเป็นอย่างยิ่ง